เอฟ ซี ใช่ไหมครับ อ๋อของลุงพลเองใช่ไหมอ๋อของลุงพลเอง
ลุงพลเจ็ดต้น เรารวมๆกับ
สองห้าศูนย์
ด้วย
ป้าแตนอะไรเนี่ยแบ่งนะ
ทั้งหมดเป็นเก้า
ของป้าแตนด้วยของลุงพลและป้าแตนด้วย
แตนเบอร์อีกไหมนะ
ป้าแตนนั่นใครว่านั่นใครว่าแกมีตังค์เห็นไหมก็ต้องขอเมีย
เบอร์จะเศร้านะ
สาบาทเอาสาบาทเดี๋ยวผมก็ได้ถ้าสาบาทผมมีสาบาทอยู่
ลุงพลครับเมื่อกี้มี
ถ้ามันพันหนึ่งคือสิบอกปาก
เอฟ ซี จากไหน
เบอร์พิเศษก็ใส่เองนี่ครับ
ลุงพลครับ
จะทำกับลุงพลครับ เดี๋ยวจะได้เกิดร่วมร่วมกันชาติหน้าครับ
เอาผมใส่แล้ว
ใบห้าสิบเมื่อกี้ไปแล้ว
F F N สองห้าห้าศูนย์นะคะ
เมื่อกี้ก็เสียบได้อยู่
เอาไปห้าสิบพี่หาย
อยู่ไหน ไม่รู้
ผมใส่ไปแล้ว
ทำบุญไปแล้วเมื่อกี้
ลุงพลเมื่อกี้เมื่อกี้มี เอฟ ซี ที่ไหนนะที่ว่า
อ๋อใช่ค่ะใช่
จากไหนนะ
F N แล้วก็สองห้าห้าศูนย์นะคะ
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย
ครับ
มอบเงินช่วยช่วยช่วยเรื่องอะไรครับช่วยสร้าง
ทำห้องน้ำกับทำรั้วบ้านทำพวกนี้แหละ
อ๋อ
ไม่ค่ะเขียนต่อกันเลยนะคะ
หมื่นบาทนะ
F N แล้วก็ต่อกันเลยนะคะ F N สองห้าห้าศูนย์นะคะ
ฝากผ่านร้านกาแฟกกอกใช่ไหม
ครับ
ผ่านน้องนิวกาแฟกกอกมานะ
น้องนิว
มาเป็นตับเลยครับตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยูทูบอะไรนะ
แอดไลน์มาเลยนะคะ
ร้านกาแฟ
อะไร
กกอก
กอกน้องน้องน้อง
ทำมือทำไมแค่นี้ก็ไม่ได้
โอ้โหมันมีแค่
จากธนาคารสมพร
มีอะไรหนีอยู่
ครับมาเป็นตับเลยครับนะครับป้าแตนเบิกมาให้แล้วครับ
มีแต่ใบสวยๆโอ้ฟังไหม
ใบใหม่ๆเลยครับ เบิกมาจากแบงก์มารัวๆเลยครับตอนนี้นะครับ
ป้า
ด้วยกันได้นะครับ สมทบด้วยกัน
แม่
ทำบุญด้วยกันได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า
คนละนิดละหน่อยได้ครับ
ช่วยช่วยกันก็ได้นะครับช่วยกันช่วยกันหนีบอ่ะ
วันนี้ต้นกฐินลุงพลรวมกับชาวยูทูบเบอร์ของเรานะครับ
สวยงามเลยครับครับ
F N เขียนต่อกันเลยนะคะ แล้วก็สองห้าห้าศูนย์นะคะ
ไม้ละหกสิบบาทนะครับ
แอดไม่อ่านเลยอ่านค่ะอ่าน
เปิดหัวให้เลยเปิดหัวให้เลยนะครับ
เดี๋ยว จะออกไปตอบไลน์แล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ F ตัวเล็กค่ะ F F ตัวเล็ก N ตัวเล็กนะคะ
เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา
F N ตัวเล็กนะคะ แล้วก็สองห้าห้าศูนย์เลยค่ะ มี F C เขียนให้อยู่นะคะเมื่อกี้ค่ะ
ถ้าไม่ใส่แบงค์ร้อยมีแบงค์ยี่ให้แลกนะครับ
อ๋อ
แบงค์ยี่เยอะ
นี่คนนี้เขาจะเป็นร้าน
ค่ะ แบงค์มือมากกอกนะคะ เดี๋ยว ขอบคุณนะคะ
ทำหกสิบเลยเหรอ แต่ต้นละหกสิบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวเล็กค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับอยากได้อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรก็อธิษฐานเอานะครับในการทำบุญนะครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อเลขของ เลขของของลุง ลุงซื้อ อะไรหนูก็จำไม่ได้ละ อันนี้หนูยังไม่เห็นหวยเลยค่ะ ตอนนี้ทางลำพูนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ ใช่ไหมนี้ค่ะ ใช่
ครับครบแล้วนะครับทั้งหมด
สิบสิบเอ็ดคำชะอีคำชะอีใช่ค่ะ
เก้าต้น ตอนเช้าก็มีตายายจากสุรินทร์มาผูกแขนแล้วก็เริ่มบุญกันเลยครับในลุงพลก็ทำต้นกฐินมาเก้าต้นนะครับ ให้บรรดายูทูบเบอร์ทั้ง เอฟ ซี นะครับได้ร่วมกันนะครับทำบุญนะครับ ร่วมกันนะครับเพื่อทอดกฐิน
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ